สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้สิมา ขอพรขอโชคขอลาภจากปู่ ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอโชคขอลาภขอบุญขอเพิ่งบุญเพิ่งบารมี ปู่ท้าวเวสสุวรรณขอขอบพระคุณ โชคลาภในครั้งนี้ขอให้ถูกสามตัวตรงๆเด้อเจ้าค่ะขอให้ เอฟ ซี ขอให้เพื่อนๆ ช่องยายวันพาส่องเลข ให้ถูก เลขสามตัวตรงๆให้มีโชคมีลาภ ได้นำกันค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เราเริ่มจุดธูปกันแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตัวเลข สิออกมา พี่น้องว่าเลขใดค่ะพี่น้องค่ะ มันเป็น หัวขาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามปี หกห้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปูทูปูธูปปู่ท้าวเวสสุวรรณ ขอบุญบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณ ขอเพื่อนๆขอ เอฟ ซี ถูกๆรวยๆลำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ มาลุ้นตัวเลขไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ลุ้นตัวเลขลุ้นโชคลุ้นลาภไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขออกมา เพื่อนๆว่าคือเลขหยังค่ะพี่น้องค่ะ คล้ายๆเลขสองแต่ว่าหัวขาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลุ้นตัวที่สองตัวที่สามไปนำกันค่ะ ตัวที่สองเริ่มมาแล้วจ้า ลุ้นไปนำกันค่ะเลขใดน้อ ขอบุญบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณ ดลบันดาล ให้เข้าสามตัวตรงๆเด้อเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ข้างบนเนี่ยคล้ายเลขสองแต่ว่าหัวขาด ตีเป็นเลขหนึ่งแล้วกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือสิตีเป็นสองก็ได้ เป็นหนึ่งก็ได้ ตัวที่สองคล้ายๆเลขเก้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้า คล้ายๆเก้า สิเป็นเก้าหยัง สิเป็นเลขหยัง เก้าอะไรเอ่ย หนึ่งเก้าป่ะคะพี่น้องค่ะ หนึ่งเก้าสองเก้า เด็กเพื่อนๆเห็นเป็นเลขหยัง คอมเมนต์บอกกันหน่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตีเป็นเลขหยัง เห็นเป็นเลขหยัง ลุ้นกันต่อค่ะพี่น้องค่ะ มาลุ้นตัวที่สามไปดมน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะ หัวกลมๆโค้งๆออกมาแล้วจ้ะ สามตัวตรงๆ สามตัวตรงๆ ขอสามตัวตรงๆ ลุ้นช่วยกันจ้ะพี่น้องจ้า ขอให้ ตรงกับเลข ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ สิบหก เดือนสาม ปีหกห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รวยรวยรวย เราจะรวยไปด้วยกัน เราจะรวยไปด้วยกันค่ะพี่น้องค่ะ คล้ายๆหัวเลขสองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ เลขถูกเลขหวยถูกหวย มีเขามีออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิเป็นเลขสองหรือสิเป็นเลขสี่ หัวคล้ายๆเลขสองค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าถ่ายคือสิมืดๆพี่น้องเอ้ย พี่น้องเพื่อนๆเห็นเป็นเลขใดคอมเมนต์บอกให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หาเพื่อนๆเห็นแล้วมันเข้าหายายวันเห็นมันบ่เข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิเบิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เลขสิเบิดแล้วหัว โค้งๆเหมือนเลขสองค่ะพี่น้องค่ะ เลขสองบ่จ้ะพี่น้องว่าเลขสองบ่ แต่ว่าหางรอหางค่ะพี่น้องค่ะรอหาง หางเลขสองคือเป็นมืดมืด อืมนะคะพี่น้องค่ะเลขสอง เป็นเลขสี่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าหางมันเป็น ทึบๆเหมือนเลขสี่ หนึ่งสองหนึ่งเก้าสี่หรือสิเป็น สองเก้าสอง หรือสองเก้าสี่ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะพี่น้องค่ะ ขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ